ตื่นมาตอนเช้าที่ดอยช้างนะ หน้าหนาวไม่มีหมอกต้องมาหน้าฝน นะ แต่บรรยากาศก็ดีเย็นสบาย โอเคจุดไฟก่อน ชื้นๆแต่ว่า ไม่มีหมอก แต่มีที่ผิงไฟให้ก็บุญแล้ว
ติดไหมเนี่ย
เยอะ
นู่นน่ะเอาไม้ท่อนเล็กมา
นี่เหรอ
นั่น ไม่ท่อนนู้นท่อนที่มันทับอยู่ตรงนู้น
นี่เหรอ
เอาถูกทับ
โอเค อันนี้ไม่เคี่ยว
นี่ไงเขี่ยมันไม้นี่ก็ได้
สาว เกะยังไงก็ติด
ยังไงก็ติดนั่นแหละแต่ว่ามัน เอามาเอ้ย นี่เอานี่
เอาแล้วไอ้ที่บอกยังไงก็ติดนี่ยังไงวะ
มานี่ โดนลม
แต่ดีแล้ว
เหมือนจะหมดแล้วเนี่ย ไฟ จุดไฟเห็นหรือยัง มีคน
ไม่ใช่จุดแล้ว
จุดที่บ้าน
ดอยช้างซ้ายเชียงรายขวา ออกจากดอยช้างแล้วเรา นอน เย็นดี ออกจากดอยช้างเข้าเชียงใหม่ต่อเลย เย็นล่ะ อ๋อ บ้านดอยช้าง บอนโซพาราไดส์ นะ บอนโซพาราไดส์วิวสวยเหมือนกันนะร้านกาแฟที่นี่เยอะมาก เลือกได้เลยนะตอนนี้ก็วิวสวย ดูดิ โอ้ไปทางโน้น โอเคหากาแฟกินก่อน เดี๋ยวค่อยเดินทางต่อไปแม่ตะมานเชียงใหม่นะไปกางเต็นท์ที่นู่นอีกหนึ่งวันโอเคไป ขออนุญาตครับ <laughs> วันโซคาเฟ่ โอ้ มีรถพ่วงบ้านด้วย สวยนะ โอ้วิวสวย หืม มีอะไรบ้าง
จะมี
กับข้าว
อันนี้สองอย่างนี้ไหม
เออแค่นั้นพอ
แล้วก็ข้าวเอาเนี่ยค่ะสองอย่างนี้แล้วก็ข้าวสองจาน
ยอดมะระกับไข่เจียวหมูชุบนะครับ
ใช่ค่ะจะเอากาแฟไหมหรือยังไม่กินกินน้ำเปล่า
ใช่ครับ กินเลย
กินเลยใช่ไหม
อืม
ข้าวสองจานนะครับ
ค่ะข้าวสองจาน ก็มีอเมริกาโน่ใช่ไหม
เอา ลองอันนี้ลองเอฟเย็นมาน้อยก็ได้
เอเย็นหวานน้อย
นะ
เย็นหวานน้อยนะครับ
ค่ะ
ครับเอาไหมอเมริกาโน่
ไม่เอาไม่เอา
ยังไม่เอาใช่ไหม
เอาแค่นี้
ไปกินที่อื่นใช่ไหม
ก็น้ำเปล่า
น้ำเปล่าหนึ่งขวดนะครับ
ใช่
โอเค
ยังไม่กินเพิ่งกินเมื่อเช้า
นะ ร้านสวย สุดยอดบรรยากาศเลย อบอนโซ โอเคหากินกาแฟอะไรด้วยก่อนกินข้าวแล้วก็ค่อยเดินทาง นะ กินแค่นี้แหละยอดมะระผัด
เออ เช้าไง
ข้าว มื้อเดียวที่เหลือไปกินบนดอยต่อ ไข่เจียว
ของชู
ครับ
ชูชูอีกแล้ว อยู่บนดอยกินของชู
อะไรรากชู
รากชู
ไข่เจียวรากชู
ชิม
ชิมเลย
ไข่เจียวบนดอย
อ่ะ ไข่เจียวรากชูไง
ไข่เจียวบนดอย
น่าจะอร่อยแหละ บ้านเราใส่ไข่เจียวแล้วชะอมอันนี้ไข่เจียวรากชู แต่บนดอยก็จะปลูกรากชูอ่ะ ต้นเป็นไงก็ไม่รู้
อืม
อร่อยไหม
อร่อย
ชิม
เขาใส่อะไรวะ
นะ ใส่ไข่เจียวไง ทอดมะระ มันชอบมะระไม่ขม
หืม
ทำไมมะระขมชอบมะระไม่ขม
เราจะไปรู้ไหมเนี่ย ไข่เจียวอร่อย
สวยตรงเนี้ย โอ้ดอยช้าง ลงขึ้นลงได้สองฝั่งดีจริงๆอันนี้ดอยล้าน ขึ้นไปข้างบนเป็นโครงการอะไรไม่รู้ นี่ก็จุดกางเต็นท์ โอ้ ทำเป็นจุดกางเต็นท์ให้ละ ตรงนี้สวย เขาสูงด้วยตรงเนี้ย ถ้าใครมาจากฝั่งเชียงรายก็แถวโน้นอ่ะเจอทางโน้นถ้าใครมาจากฝั่ง ขึ้นมาจากทางนี้ก็เจอฝั่งนี้ก่อนก็พักก่อน เนี่ยสวยมากเลยตรงเนี้ยเนี่ยโหลงไปเนี่ยอ่า อ่า อันนี้ก็สวย โอ้ดูตรงนี้ดิเห็นไหม โอ้ ดูดิดูวิวดิ โอ้โห สูงมากเลยดอยฝั่งโน้น สูงกว่าฝั่งนี้อีกอ่ะ โหด ใช่ไง ถึงบอกว่าสูง ขนาดเราว่าผ้าห่มปกสูงแต่ก็ยังสู้ผ้าห่มปกไม่ได้หรอก หรือข้างหลังเป็นผ้าห่มปกวะ <laughs> อาจจะสูสีไง ต่างจากผ้าห่มปกนิดหน่อย สวย ร้านฝั่งนี้ก็ได้เนี่ยใครมากางเต็นท์ฝั่งนี้ก็ได้ อ่า ใช่ วันนี้ตรงนี้ก็ทำเป็นที่กลางแล้วเนี่ย <laughs> ฮะ The Cloud Cafe โอ้วันนี้จุดชมวิวเยอะสวยเยอะ ดูดิ เนี่ยตรงนี้โคตรจัดเลย ตรงนี้สวยจัดเลย เขื่อนแม่สวย1 11 กิโล โอ้ เทือกเขาสลับซับซ้อนมาก โน่ก็ทำเป็นที่ขึ้นไปถ่ายรูปเห็นไหม โอ้ตรงนี้สวยจริง โอ้ตรงนี้สวยจริง ให้ไปก็ไปดิ จะแซงได้ไหมล่ะ ผมสายชิวนะครับ อ๋อ นั้นเปล่าลากไทอัมเปล่า สุดจัดประหลัดบอก ดอยช้าง <laughs> ก็เลยต่อแม่งเลย ต่อพ่วงแม่งเลยตรงนี้ก็ที่กลางเต็นท์ โล่งดี เนี่ยตรงนี้นี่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  แจม ก็เลยเอามา หมดเลย ถึงเวลายกมอไซค์ขี่ อ๋อถนนลอยฟ้า <laughs> สวย ขอดูหน่อย โอเค ป่ะออกจากจุดชมวิวแล้วก็ไปต่อเรา ดึงหน่อย ไทรอัมไทรอัมสแกมเบอร์ เดี๋ยวนะ ได้แล้วป่ะ หืม อ๋อโอเคขึ้นมา
บอกลุงขายรถไป
โอเคนะ ไปแล้ว ไหน อ๋อ ขึ้นเครื่องเราไม่เช่ารถเอา ก็ได้อยู่ ไป เดินทางต่อ มาโผล่อ่างขางซะงั้น <laughs> ว่าจะไม่มาอ่างขางก็เจออ่างขาง กลับมาโฮมโปรอยู่โน่น ฝั่งโน้นโฮมโปร นะ ไปเรื่อยๆ ไป
น้ำเปล่า
ตอนนี้ อยู่เส้นขึ้นสันป่าเกี๊ยะแล้ว
ขวดหน่อย อ๋อ ไอ้นี่ขึ้นไปสันปะแก้แหมไก่ก่อน
นะ แวะตลาดชุมชนก่อน
ก็5 โลคือขึ้นตรงไปเรื่อยๆมันก็เจ้า อันที่เป็นแบงขวดขายก็ น้องเอาแค่2 ขวดเอง ขวดแบบใสนะคะ
สันป่าเกี๊ยะ
ขวดมันจะมีน้ำขาย ทั้งหมดที่มีหมู่บ้านนะคะ
นะ
อ๋อนี่เป็นปากตาลนี่ก่อน นี่ก่อนไปจริงๆว่าเอาอะไรอีกไหม
<laughs> หมดร้านค้ายังครับ
หมดแล้วเขาบอกว่าหมดแล้วไม่มีแล้ว แต่มันมีร้านค้า
อ๋อ
ไม่มีร้านค้าแล้ว
เออโอปั่น <laughs> และเออโอมากินก็ได้นะ
บนดอยมันมีอย่างกิน
มีอะไรอีก
นี่ไง
นี่มีขนมบ้านๆนะนั่นขนมปลาขนมปลานะ
ลงไหม
โอ้ยหลงยากแท้ เยอะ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 
ที่ไหน อ๋อไปเอาเกษตรนั่นก็ อยู่ที่ไหน คือขึ้นไปทางบนป่ะ อ๋อ
นี่
ตาเอ๋ซื้ออะไรคะ
นี่
มีมาม่าอีกไหม
กี่บาทครับเนี่ย5 บาทเนาะ
ไปซี่ล็อบสเตอร์แห้ง มันมีไอ้นี่ไหมหาย
กินนมปลา ชอบกินนมปลา
เขาหาไอ้มาม่า
นี่ครบแล้ว <laughs> ขนมบ้านๆ
มาม่าของจริงหามาม่าหาไอ้มาม่าแห้งก่อน
อ๋อมาแห้งเหรอ อันนี้ครับ โอเค
แห้ง
เดี๋ยวซื้อของก่อนค่อยไป
เป็นไอ้เนี่ย